วัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรกับเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์บ้างนะคะ การทำนายดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปค่ะ อย่าได้นำผลของการทำนายดวงนี้ไปคิดตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เพื่อเป็นกำลังใจและหาแนวทางป้องกันเท่านั้นนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์หนึ่งใบค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์หนึ่งใบค่ะ สองเหรียญ สองเหรียญเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีอะไรชัดเจน ยังเป็นสภาวะของการไปๆกลับๆ มีการติดต่อพูดคุยกันอยู่ แต่ก็ยังไม่มีความมั่นคงอะไร ขอเหตุการณ์ในอดีต ขอทราบเหตุการณ์ในอดีตของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ขอทราบเหตุการณ์ในวันอดีตของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ แฮงแมน ราชาถือไม้ อัศวินถือเหรียญ เจ็ดเหรียญ คู่กรณีของเพื่อนๆเป็นชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ค่ะ หรือจะเป็นชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เติบโตไปในทิศทางที่เราต้องการ ขาดการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ไม่ค่อยโรแมนติก ความสัมพันธ์เป็นไปด้วยเรื่องของหน้าที่ เพราะว่าต่างคนต่างโฟกัสในแต่ในเรื่องหน้าที่การงานของตัวเอง โฟกัสอยู่กับเรื่องงาน อยู่กับเรื่องเงิน อยู่กับความมั่นคงในชีวิต อาจจนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างน่าอึดอัด หรือว่ามีการหยุดนิ่งกันไปนะคะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างคะ Hermit แปดเหรียญ Empress แล้วก็ Queen ถือถ้วย ใน ในตอนนี้เพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์อ่ะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะอยู่กับตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการทำงาน โฟกัสในเรื่องของภาระหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึงจะไม่มีเขาคนนั้นอยู่ในชีวิต เราก็สามารถที่จะเติมเต็มความสุข แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้น เพราะว่าหันไปโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกเป็นห่วง หรือก็ยังคิดถึงเขาหรือเธอคนนั้นอยู่ บางคนบางท่านเนี่ยก็ยังแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคนคนนั้นอยู่ อาจจะเป็นการสืบการส่องผ่านโลกโซเชียล หรือว่าในโลกออนไลน์ หรือเป็นการสอบถามจากคนรู้จัก แล้วในตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ แล้วในตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างคะ ห้าเหรียญ Page of Swords สิบเหรียญ หกถ้วย ในตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ หรือว่าภาระหน้าที่การงานต่างๆ มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตให้ต้องเคลียร์ต้องแก้ไขจัดการอยู่ ชีวิตดูยังไม่ค่อยมั่นคง เพราะตัวเขาเองก็ปรารถนาที่จะมีความ เอ่อ มั่นคงในชีวิต ถ้าเขาจะมีชีวิตคู่ หรือว่าจะมีคนใครสักคนหนึ่งมาร่วมชีวิต เขาก็อยากที่จะทำครอบครัวหรือว่าชีวิตของตัวเองให้มั่นคงก่อน เพื่อที่ว่าคนเข้ามาในชีวิตนั้นน่ะจะไม่ได้เดือดร้อน หรือว่าจะไม่ต้องแบบ เอ่อ จะได้มีความสุขอะค่ะ จะไม่ต้องแบบ ปากกัดตีนถีบ หรือว่าจะได้ไม่ต้องรู้สึกขาดแคลนเหมือนที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ ตัวเขาเองก็ยังมีความคิดถึงให้กับเราอยู่ คิดถึงช่วงเวลาดีๆในอดีตที่เคยเกิดขึ้น ยังอยากพบ อยากเจอ อยากเดินทางมาหา มีเรื่องที่อยากจะพูดอยากจะคุยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีภาระหน้าที่หลายอย่างที่ทำให้ต้องทำในช่วงนี้เนาะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะพูดคุยกับเรามากนัก ต่าง เอ่อ ดูแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปพูดคุยกับเขา เขาอาจจะเงียบไป หรือว่าเราเองเนี่ยอาจจะเงียบไปนะคะ แต่เขาคนนั้นเนี่ยก็ยังแอบสืบแอบมองเรื่องราวของกันและกัน ของ ของเราอยู่เนาะ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ take action อะไรมากมาย แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงวันที่ สิบถึงสามสิบ ตุลาคมนี้จะเป็นยังไงคะ เก้าดาบค่ะ Ten of Cups แปดคทาค่ะ สิบดาบค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เกิดจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์เนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันยังมีความเครียดความกดดันอยู่ เพราะดูแล้วเหมือนกับว่าต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของภาระหน้าที่ของตัวเอง จนลืมที่จะเอาใจใส่ดูแลคนรัก อ่า โฟกัสที่เรื่องงาน แล้วก็โฟกัสไปที่การทำตัวเองให้มีความสุขความสมบูรณ์พร้อม โฟกัสที่เหมือนกับว่า อ่า เขาเรียกว่ามองไปถึงอนาคตไกลๆอ่ะ จนลืมนึกถึง จนลืมที่จะเอาใจใส่ดูแลคนรักเนาะ จนทำให้คนรักเนี่ยเขารู้สึกเสียใจ เพราะว่าเราอะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แบบดูแลเอาใจใส่เขา หรืออาจจะเป็นเขาเนี่ยไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่เรา ทำให้เราเกิดความเครียดความวิตกกังวล แล้วก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่า ต่างคนต่างแบบเขาเรียกว่ามองไปที่เป้าหมาย มองไปที่ภาระหน้าที่ของครอบครัว ต่างคนต่างอยากทำให้ชีวิตในอนาคตเนี่ยมันมั่นคง มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ลืมที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในตอนนี้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อกันที่คนโสดค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ กันตุลาคมนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์บ้างคะ หนึ่งเหรียญ อัศวินถือไม้ ห้าถ้วย ห้าคทา แล้วก็สามดาบ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้ อืม ดูแล้วอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของการเงินเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักดูเหมือนกับว่าเราเองยังเสียใจยังผิดหวังกับเรื่องราวความรักครั้งเก่าอยู่ บางคนบางท่านยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ ถึงแม้จะทำงานหนักถึงแม้จะโฟกัสที่เหมือนกับว่าพยายามทำตัวเองให้มีความมั่นคงมากขึ้น โฟกัสในเรื่องงานในเรื่องเงิน พยายามทำให้เหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถลืมคนรักเก่าได้ ยังมีความเสียใจยังรู้สึกแบบอกหักแบบต่อเนื่องอยู่นะคะ ถึงแบบถึงแม้ว่าเราจะพยายามทำตัวเองให้มันยุ่งมากมายแค่ไหนอะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเอาความคิดในเรื่องของคนรักเก่านั้นน่ะออกไปจากจากหัวเราได้เนาะ ถึงแม้ว่างานเราจะยุ่งยังไงก็ตามอะ เราก็ยังที่จะเหมือนกับว่ารอคอยให้คนรักเก่าเนี่ยกลับมาเนาะ ขอดูคนโสดที่แบบโสดที่ไม่มีใครเลยหน่อยค่ะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง หนึ่งถ้วยค่ะ หกเหรียญ หนึ่งดาบ แล้วก็แปดดาบ อืม คนคู่กรณีที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราอาจจะเป็นคนธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมได้นะคะ ดูแล้วก็มีทุกธาตุทุกราศีเนาะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้ อ่า อาจจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยอาจจะไปชอบคนนั้น ชอบคนนี้ หรือว่ามีใครมาชอบเรา รู้สึกดีๆกับเรา อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา หรือคนที่เราเข้าไปชอบเขาอะ เขาก็ชอบเราแหละ แต่มันเหมือนกับว่าทัศนคติหรือความต้องการอะไรบางอย่างมันไม่ตรงกัน อ่า อาจจะเป็นจนก่อให้เกิดในเรื่องที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ยุติธรรม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ หรือเราอาจจะกังวลใจประมาณว่า คนที่เข้ามาหาเราให้หาเราน่ะเขาหวังผลประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่าเนาะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่เปิดใจที่จะรับใครเข้ามาในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีคนมาพูดมาคุยเนาะแต่ว่าเรายังรู้สึกปลอดภัยที่อยู่ใน safe zone ของตัวเองแบบนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตของเราเพราะว่าเราอาจจะยังกลัวว่า เอ่อ คนที่เข้ามาเขาจะหวังผลประโยชน์อะไรจากเราไหมกลัวว่าเราจะอกหักไหมหรือว่ากลัวว่าคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาจะ ยังไงดีอะทำให้เราเนี่ย รู้สึกเสียใจไหมเนาะสำหรับเพื่อนๆคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะดูแล้วเนี่ยสองเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหมายถึงการที่เราพยายาม บาลันซ์ หรือว่าสร้างสมดุลในชีวิตตัวเองทั้งเรื่องหน้าที่การงานความรักอะไรอย่างเงี้ยให้มันสมดุลไม่เอนเอียงไปในข้างใดข้างหนึ่งมากเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็อยู่กับตัวเองได้ในช่วงนี้นะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำนายดวง ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบตุลาคมนี้ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปแบบนี้ต่อไปค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะมีรายละเอียดไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ